มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาวโซเชียลประกาศเลิกกินทันที หลังเห็นคลิปทำขนมไทยมือเปล่า ไม่สวมถุงมือ เรียกได้ว่าเกิดกระแสเกี่ยวกับการทำขนมไทยขึ้นมาในโลกโซเชียลนะคะ เมื่อมีร้านขนมไทยร้านหนึ่ง ที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ อัดคลิปสอนทำขนมไทยลงแอปพลิเคชัน TikTok ไม่ว่าจะเป็นทองหยิบทองหยอด ฝอยทอง เม็ดขนุน แต่ละอย่างหน้าตาน่ากินมากทีเดียวค่ะ ซึ่งหลายคนก็นำไปทำตามแล้วก็ขอบคุณเจ้าของร้านที่ไม่หวงสูตร เผยขั้นตอนการทำแบบไม่มีกั๊ก แต่ก็ไม่วายเกิดกระแสจนได้นะคะ เพราะว่ามีหลายคอมเมนต์เข้าไปตำหนิเรื่องของการไม่สวมถุงมือ ขณะที่ทำขนมค่ะ หลากหลายข้อความเช่น ไม่ใส่ถุงมือหรอ ถึงว่ารสชาติแปลกๆ เค็มหรือเปล่า เพิ่งรู้ว่าทำแบบนี้ไม่กินละ กว่าจะมาเป็นทองหยิบต้องผ่านมือเยอะมาก แนะนำถอดแหวนตอนที่ต้องจับขนม เพราะอาจทำให้ปนเปื้อนได้ หลัก จี เอ็ม พี ห้ามใส่แหวนหรือเครื่องประดับในการประกอบอาหาร ปกติชอบทานมากแต่ตอนนี้ไม่อยากกินอีกแล้ว ถึงจะล้างมือแล้วก็เถอะ และอีกมากมายค่ะ โดยเจ้าของคลิปได้นำคอมเมนต์ตำหนิต่างๆ มาลงในคลิปแล้วก็ตอบคำถามไปในตัวนะคะ โดยบอกว่าตนเองอายุ สี่สิบสี่ ปีแล้ว ที่บ้านทำขนมขายมาตั้งแต่รุ่นยาย มากกว่า ห้าสิบ ปี ตนรักอาชีพนี้มาก และคำนึงถึงความสะอาดเป็นหลัก ปกติการทำขนมไทย ก่อนทำต้องล้างมือให้สะอาดอยู่แล้วค่ะ คนทำอาชีพนี้จะรู้เลยว่าการใส่ถุงมือ จะจับจีบและทำขนมไม่ถนัด ส่วนเรื่องแหวนเป็นแหวนแต่งงานตนใส่มา ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วไม่เคยถอดเลยค่ะ ทางนี้มีคอมเมนต์อีกฝั่งมองว่าขนมไทยทำแบบนี้มาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะคะ ทำไมเพิ่งมามีกระแสกันตอนนี้ การใช้มือเปล่าช่วยทำให้ขึ้นรูปขนมได้ง่ายขึ้น การใส่ถุงมือทำอาหารไม่ได้สะอาดเสมอไป เพราะบางร้านแม่ค้าใส่ถุงมือแล้วไปหยิบจับอย่างอื่น แล้วมาจับอาหารสรุปที่สะอาดก็คือมือแม่ค้าอย่างเดียวค่ะ อีกทั้งขนมไทยนะคะมีขั้นตอนที่ละเมียดละไม ไม่มีใครใส่ถุงมือทำกัน พร้อมมองว่าคอมเมนต์ส่วนใหญ่ไม่ใช่กลุ่มลูกค้าที่ซื้อกินค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ มีคนเข้ามาให้ข้อมูลว่า ตนเรียนเชฟมา ตามหลักแล้ว สากลไม่ว่าจะในโรงแรมระดับ ห้า ดาวหรือว่าที่ไหนๆ เครื่องประดับที่อนุญาตก็คือแหวนแต่งงาน ฉะนั้นไม่จำเป็นต้องถอดก็ได้ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ